ในทางของสถานีตำรวจภูธรบ้านทับใหม่นะคะ เราจะให้ทางแม่บ้านของข้าราชการตำรวจ แล้วก็ทุกครัวเรือนเนี่ยมีการคัดแยกขยะก่อนที่จะทิ้ง โดยขยะที่เราเตรียมไว้ให้แต่ละครัวเรือนนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวจะเป็นในส่วนของขยะรีไซเคิล สีฟ้าจะเป็นในส่วนของขยะเปียกนะคะ
ค่ะ
สีเหลืองก็จะเป็นในส่วนของขยะทั่วไป แล้วก็สีแดงจะเป็นขยะอันตราย ซึ่งเราจะต้องมีการคัดแยกกันให้เป็นระเบียบก่อนที่จะนำไปเก็บรวบรวมโดยในส่วนเนี้ยจะเป็นขวด อันนี้เป็นภรรยาของตำรวจในพื้นที่เรานะคะ เขาก็จะมีการแยกขยะเก็บขยะ มีทั้งกระดาษ มีทั้งลังกระดาษ มีทั้งอะไรขวด มีข้าว
อันนี้หลังจากเก็บแล้ว อันนี้เอาไปขายได้ทางสารวัตรนี่ จัดการระบบยังไงคะ
ทางพอเก็บแล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นรายได้ให้กับแต่ละครัวเรือนไปค่ะ แต่เดี๋ยวถ้าในอนาคตข้างหน้าถ้ามีปริมาณที่เยอะๆเราก็จะรับในส่วนของแต่ละครัวเรือนเอาไว้ เราอาจจะมีการเก็บไว้ว่า สมมุติบ้านเนี้ยได้ในส่วนของพลาสติกเนี่ยกี่กิโล เราก็จะเก็บไว้แล้วเราก็จะทำบัญชีเอาไว้ว่าครัวเรือนเนี่ย10 กิโลเป็นราคาเท่าไหร่ แล้วพอลดมาเนี่ยเราก็จะขายในปริมาณเยอะๆแล้วเราก็ค่อยแจกจ่ายรายได้แต่ละครัวเรือนไปค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่เน้นจะเป็นขวดพลาสติกเยอะค่ะ แล้วก็เป็นกระดาษ อันนี้ขายไปแล้วรอบนึงค่ะ พอดีเพิ่งมาเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะ